ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงเขาถึงได้ทำ
หน้าแห้งมาเลยครับ
ไม่มีไหลเลยเหรอ
ไม่มีไหลเลยเนี่ย
ไม่ออกไม่ไหลเลย
ไม่ไหล
ไอ้นี่คือที่ทำไว้ใช่ไหม
ครับ
นี่โอ้ต้นที่สามในน้ำเลย
ในน้ำด้วย
อ่ะเอาในน้ำเลยนะครับ ดูว่า ว่าจะเป็นยังไงเปียกไหมล่ะ
ไม่เปียกไม่เป็นไร
เปียกไม่เป็นไรพอว่าในการดึงนี่เป็นไงครับ
นิ่มเปลือกนิ่มด้วย
แต่ก่อนล่ะ
เปลือกแข็งเปลือกแข็ง
แต่ก่อนที่แข็ง
นั่นแหละ
เหมือนเรากรีดต้นไม้ปกติเลย
ปกติเลย
เอาถ้าเห็นแบบนี้นะรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ภูมิใจมากนะเนี่ย
ภูมิใจอยู่
ภูมิใจ
ได้จ้างพูดไหมเนี่ย
ไม่ได้จ้างเลยเนี่ยพูดจากรู้ว่าใจจริงด้วย
ครับสวัสดีครับพบกันกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ พ่อหมอเกษตรได้มีโอกาสได้ลงมาติดตามแปลงที่จังหวัดสุราษฎร์ที่ลูกศิษย์ได้มาทำไว้ของเดือนที่แล้วเราจะมาดูกันว่าปัญหาที่ยางหน้าตายนึ่งน้ำยางไม่ไหลของภาคใต้เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะช่วยได้ไหมปัญหาเหล่านี้จะแก้ได้ไหมไปดูกันครับเชิญครับ อ่ะคุณพ่อชื่อพ่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
พ่อสุคนวิเชียรครับบ้านเลขที่สิบทับหนึ่งหมู่ที่แปดตำบลย่านยาวอำเภอคีรีนิคม
จังหวัด
สุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอ่าเดือนที่แล้วเนี่ยได้มีทีมงานลงมาทำแปลงให้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงเขาถึงได้ทำ
หน้าแห้งมาเลยครับ
ไม่มีไหลเลยเหรอ
ไม่มีไหลเลยเนี่ย
ไม่ออกไม่ไหลเลย
ไม่ไหล
ไอ้นี่คือที่ทำไว้ใช่ไหม
ครับ
อืมทำทั้งหมดนี่กี่ต้นครับ
สิบต้นเหมือนกัน
แปลงนี้สิบต้นนะครับที่ทำอ่ะเราจะมาดูกันว่าแปลงแถวนะครับนี้มันจะได้ไหมนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ
เนี่ยซ้ำเด็กก็เดินเอาเลย
เราจะดูกันนะครับต้นแรกเป็นไงเนาะ
หน้านี้ที่แห้ง บุกรอบมาแล้วครับเอาอันดูได้เลย
อืม ครับผมดูกันเนาะ
เนี่ยนี่ไหลแล้วเนี่ยอย่างนี้
ในการดึงนี่เป็นไงครับ
นิ่มเปลือกนิ่มด้วย
แต่ก่อนล่ะ
เปลือกแข็ง
แต่ก่อนที่แข็ง
นั่นแหละ
เหมือนเรากรีดต้นไม้ปกติเลย
ปกติเลย
นี่นะครับต้นแรกจะเห็นสภาพเป็นแบบนี้เนาะ
ดูที่เบิกรอบหมดแล้วไม่มีไหลเลยน้ำยามาก่อน
อันนี้มันขึ้นมาแล้วมันไม่ไหลเหรอครับ
ไม่ไหลแล้ว
มันผุดขึ้นเฉยๆใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
อืมนี่เนาะอันนี้เป็นต้นแรก
ต้นแรกครับ
นะครับไปไปดูต้นที่สองกันต่อนะครับ
ไป ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
นั่นแหละ
ต้นลองดูใช่ไหม
ลองดูเลย
ลองดูเลยนะครับนี่รอยหานะครับนี่ นี่ก็กรีดได้แค่นี้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
นั่นแหละ
นี่เนาะ
ครับ
ก็หายไปแล้วก็มาหน้านี้อีก <laughs> หน้านี้อีกนะครับแต่วันนี้พอจะดูหน้าเดิมนะครับหน้าข้างล่างด้วย
เนี่ยมีเหลือแล้วเนี่ย
เอาถ้าเห็นแบบนี้นะรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ภูมิใจมากเนี่ย
ภูมิใจอยู่
ภูมิใจ
เพราะว่าอะไรพ่อ
เพราะ แต่จะไม่ถึงน้ำยางเลยเนี่ย
อืมเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยแห้งหมดเลยเมื่อก่อนอ่ะ
นะครับผมไม่ภูมิใจเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งนะครับ <laughs> มันแช่น้ำด้วย
เสียน้ำด้วยนะ
เนาะ สองมันออกขนาดนี้เราต้องปล่อยไว้อีกสักนิดนึงนะครับหรือว่าเพิ่มโดส
นั่นแหละ
Okay.
ให้บำรุงอีกสักหน่อยนึงนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเห็นออกทุกต้นแล้วโอเคนะ
ครับ
ผมก็ไม่พอใจที่ผมทำออกมาแล้วได้ขนาดนี้
ครับ
ผมอยากให้มันไหลเต็มที่เลยเพิ่มโดสแล้วก็รอไว้อีกเนาะ
นั่นแหละ
นะครับอ่ะไปดูต้นที่สามต่อว่าเป็นยังไงนะครับ นี่โอ้ต้นที่สามในน้ำเลย
ในน้ำด้วย
อ่ะเอาในน้ำเลยนะครับ ดู ว่า ว่าจะเป็นยังไงเปียกไหมนะ
ไม่เป็นไรเปียกไม่เป็นไร
ฮะ เปียกไม่เป็นไรพอว่า ได้เพื่อที่อยากจะเห็น อาการหนักอาการหนัก เพราะว่าอะไร ดูสภาพ
ราก
<laughs> ดูสภาพนะครับแช่น้ำเต็มๆนะครับมันจะ
เต็มเต็มเลย
เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดินไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันกินอาหารมันมันแช่น้ำ เหมือนคนเราแช่น้ำเลยครับถ้ามือแช่น้ำนานๆมันจะเป็นขุยขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าตัวนี้ตัวนี้คือต้นที่สามนะครับ
ต้นที่สาม
จะเป็นอย่างนี้อ่าไปไปดูต้นอื่นนะครับต้นที่สี่ขึ้นมาจากน้ำอีกนิดนึงไม่เยอะนะนิดนึงประมาณเมตรหนึ่ง อ่าเอารอยเดิมใช่ไหม
เออเออเดิมเลย
แต่ก่อนมันมีน้ำเลี้ยงอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไงไหม
ไม่มีเลยเมื่อก่อนหน้าแห้งนะเนี่ย
หน้าแห้งไปจริงๆเนี่ย
แห้งจริงๆเลยเมื่อก่อน
น้ำแม้กระทั่งน้ำเลี้ยงยังไม่มี
ไม่มีเลย
วันนี้มาน้ำเลี้ยงก่อน เนาะ ดูต้นที่ห้านะครับเอาหน้าเดิม นี่จะเป็นเปลือกที่สอง
เปลือกสองแล้วเนี่ย
ตรงนี้คือมีผุดออกมาบ้าง
ผุดออกมาบ้างแล้ว
อืมก็เริ่มขยับขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
นั่นแหละ
ต้นที่มันตายนะครับแต่ก่อนก็คือจะเป็นไงพ่อไม่มีเลย
นั่นนะ ไม่มีน้ำยางเลยนี่แห้งสนิทเลยนี่
อืมแต่นี่ก็ แต่นี่ก็ยังมีมานะครับคือ
นั่นแหละ
ปล่อยไว้อีกสักนิดนึง
ยังเหลือให้บ้างเนี่ย
คือจริงๆอ่ะ ในระยะเดือนหนึ่งที่มาทำไว้อ่ะ มันก็ไม่ได้นานเหมือนตัวอื่นเนาะ
ไม่ได้นาน
ถ้าปล่อยไว้นานประมาณ ห้าหก เดือนเหมือนที่ปุ๋ยเราใส่มามันอาจจะเยอะกว่านี้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่นี่เรามาทำให้ดูว่าพิสูจน์ให้ดูว่ามันจะมีไหม
ครับ
มันจะออกไหมนะครับหนึ่งเดือนแค่นั้นเองอ่ะไปดูต้นต่อไปต้นที่หกอ่ะมาดูนะครับต้นที่หกจะเป็นยังไง
Okay.
อืม นี่ โอ้เสียงเหมือนจะนิ่มไหมเนี่ย แต่มีดได้ครบรับคมไหมเนี่ย
คมไม่ตัดเมื่อคืนเนี่ย
ตัดเมื่อคืน
แต่เมื่อเช้าไม่ได้รับ
เออ
มันไหลแล้ว
น้ำเลี้ยงไหลเต็มเลยนะครับ
นั่นแหละ
นี่เป็น
ไม่มีเลยเมื่อก่อนไม่มีเลยเนี่ย
เมื่อก่อนก็ไม่มีน้ำเลี้ยงเลย
ไม่มีเลยนะแห้ง
อืม
แห้งหมดเลยเมื่อก่อน
แห้งจริงๆเนี่ยไม่มีจริงๆเนี่ย
แห้งจริงๆนี่
นะครับอ่ะมาดูต้นต่อไป จะเป็นต้นที่ เจ็ด
ที่เจ็ด
ต้นนี้ คือต้นที่เจ็ดนะครับลักษณะก็ยังมี
นั่นแหละ
ความชื้นขึ้นมาเปลือกมันจะชื้นกว่าเดิมใช่ไหมพ่อ
ชื้นกว่าเดิม
นี่นะครับอ่ะเปลือกชื้นกว่าเดิมไปไปต้นที่แปด นะนี่ข้างหลังกล้องเลย
เนี่ย ไว้อย่างเนี้ย ดูเลยได้อีกเดียวนะ
อืม
ไม่มีน้ำยางออกมาเลยแต่แรกเลย
อืม อ่ะเป็นต้นที่แปดนะครับต้นนี้
Okay.
อ่ะต้นนี้เริ่มเริ่มจะมีแย้มแย้มอยู่แต่ก่อนนี่ที่ที่เขามาหว่านนี่ มันจะมีน้ำอย่างนี้ไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
อืมแล้วกี่วันครับมันฝนตก
ตกแต่มันไม่ขังแบบนี้
อืมผมว่า มัน มันจะลงไปข้างล่างหมดไหมพ่อที่เราหว่านไว้เนี่ย
ปุ๋ยน่าจะ
เดี๋ยว ต้นที่แปดจะออกอยู่นะครับ
นั่นแหละ
แต่นี้
ยังหนาไม่ถึง
<laughs> พ่อบอกยังหนาไม่ถึงนะครับแต่ อ่ะคือ ต้นที่แปดแล้วไปต้นต้นที่เก้าต่อเดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่ต้นนี้กว่า
ไหน
นี่
อ่ะที่พี่ปิงอยู่นี่มานะครับเป็นต้นที่เก้า อืม ไม่ใช่ใบกระท่อมนะ
ไม่ใช่
ใบยาง อืม
โอ้ต้นออกแล้ว
นี่นะครับอันนี้ยางพันธุ์ไหนครับนี่
เอ้ยเป็นสองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ครับ
โอ้นะครับเอาอันนี้
Okay.
ไหลแล้วตอนนี้
ต้นที่แปดใช่ไหมต้นนี้
นี่ต้นที่เก้าแล้วนะเก้าแล้ว
เก้าแล้วใช่ไหมเอานับผิดแล้วเก้าเอา
โดนโดนสิบอยู่โน้น
สิบอยู่ไหน
โน้น
ไปไปฝั่งนู้นป่ะ
อบเหลือกนี้อย่างนี้เลยนะ
อ่าเอาตรงนี้เลย อ่ะ ดูตรงนี้เลย
นั่นแหละ
Okay.
ต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
อยู่บนเนินคือ มันลักษณะที่ไม่ไม่ไม่แอ่งขังมากแต่ต้นที่ สองสามสี่ห้าที่เราทำทำอยู่เมื่อกี้มันก็มี
ไม่ไหลเลยดูไหม
ออกมาบ้างแต่มันก็มีน้ำที่ว่ามันไหลชะล้างลงไป
นั่นแหละ
เนาะอ่ะสรุปพ่อสรุปหันมานี่ก่อน เราทำครบสิบต้นแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
คิดว่าไงบ้างที่เห็น
ดีกว่าดีกว่าที่ที่ไม่ได้ใช้เลยดีกว่าเยอะ
ดีกว่า ดีกว่าเยอะเลย
ครับ
นะครับแต่ที่มันขังข้างล่างที่มันมีน้ำน้ำน้ำตอนเนี้ย
นั่นไง
มันออกดีกว่าปกติไหมแต่ก่อน
ออกดีกว่าปกติ
ก็วันนี้นะครับก็พ่อบอกว่าดีกว่าปกติที่ยังไม่ใส่เนาะสิบต้น
ครับ ดีกว่าเยอะ
แต่ที่พ่อหมอเห็นนะครับคือบางที่พื้นที่มันจะ เป็นเนินแล้วบางที่มันจะเสมอ
เสมออ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ต้นแต่ละต้นมันก็อาการหนักเบาไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
ตามที่เห็นในคลิปเลย
ครับ
เนาะก็อันนี้เราไม่ได้ข้ออ้างไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่จะให้เห็นความจริงว่ามันเป็นยังไง
ความจริงความจริงครับ
อ่า ข้างล่างของพ่อออกดีกว่าที่ทำไว้
นั่นแหละ
เพราะว่าน้ำลงไปขังข้างล่าง <laughs> ถ้าร้อยคะแนนให้กี่คะแนน
แปดสิบห้า
แต่เอาไม่ให้เยอะจังมัน
อืมอ่าอย่างนั้นแหละ
เออทำไม มันออกแต่น้ำเลี้ยงทำไมให้เยอะจังอะ
จากไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนหน้าแห้งอย่างเดียวเมื่อก่อนนะ
อ๋อคือจุดนี้
จุดนี้
จุดที่ว่ามันแห้งแล้วมันมีกลับมีความชุ่มชื้นขึ้นมา
ความชื้นขึ้นมาเหลือก็นิ่มด้วย
วันนี้นะครับผมยืนอยู่กับพ่ออะไรนะ
ครับพ่อทุกคน
พ่อสุคน
ครับ
พ่อบอกว่าเอาตำแหน่งเป็นประกัน
นั่นแหละ
ไม่เชื่อมาถามได้เลยครับ
มาถามได้เลย
เป็นครูยางด้วยนะครับวันนี้อ่าได้จ้างพูดไหมเนี่ย
นั่นแหละ ไม่ได้จ้างเลยเนี่ยพูดจะรู้ว่าใจจริงด้วย
แล้วแล้วทำเนี่ยได้เสียเงินไหม
ไม่ได้เสียอะไรเลย
ไม่ได้เสียอะไรเลยหรือว่าใครที่ไม่เชื่อโทรมาเบอร์ได้ถามบอได้เบอร์อะไรพ่อ
ศูนย์แปดสี่แปดห้าหนึ่งหกหกแปดสี่
ครับผมโทรมาได้นะครับถามได้ทุกเมื่อนะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งน้ำยางไหลน้อยน้ำยางไม่ไหล
ครับ ครับ
ทักเข้าไปในเพจพ่อหมอเกษตรได้นะครับ
ครับ
Facebook YouTube พิมพ์เข้าไปเลยนะครับพ่อหมอพร้อมที่จะลงแก้ไขทุกสถานการณ์ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อ
ครับครับครับ
นะครับที่มากรีดเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรท่านอื่นได้ดู
ครับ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  ครับครับครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ